สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ จะมาพูดในเรื่องของตัว Home Charger นะครับ หลังจากที่ เราใช้งาน Home Charger ที่บ้านเราเนี่ยนะ เป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันเป็นหลักปีนะครับ อย่าง อย่างบ้านผมเนี่ย ก็ใช้กับเจ้า Atto สาม คันนี้มาเข้าปีที่สามละ เกือบจะสามปีเต็มแล้วนะครับ ก็ใช้ตู้ชาร์จ ตู้นี้นะครับ และเร็วๆนี้ก็ออกเจ้า Good Cat ใหม่คันหนึ่งก็ใช้ตู้ชาร์จตู้เดิมนะครับ ทีนี้อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเราต้องหมั่นดูแลเจ้า ตู้ชาร์จเนี้ยยังไงนะครับ ตู้ชาร์จที่เราหลายๆคนเรียกกันว่า Wall charge นะครับ หลักๆเลยที่เราสามารถดูแลได้นะครับ ในส่วนของตัวตู้ชาร์จเนี่ย อันเนี้ย เราก็ดูแลความสะอาดทั่วไปเนาะแล้วก็ ตรงจุดที่มันเป็นไฟเข้าไฟออกเนี่ย ก็ดูแลอย่าให้มันมีหนึ่งก็คือมดนะครับมด สองก็คือ จิ้งจกนะครับ นะมดจิ้งจกอย่าให้มีร่องรอยว่ามันเข้าไปเพราะว่ามันจะไปทำให้เกิด ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ สามก็คือเรื่องของน้ำ น้ำจากฝนหลังคานะครับ ให้มัน ไม่มีน้ำมีละอองน้ำ นะครับ อีกจุดหนึ่งครับที่อยากจะฝากทุกคนอันนี้ผมเจอกับตัวเองเลยนะ ก็คือจุดนี้ครับ ท่อร้อยสายเห็นไหมครับ ใช้ใช้ไปเนี่ยอันนี้อันนี้ผม ผมยังไม่ได้ดำเนินการนะพอดีเห็นแล้วก็เลยถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะครับก็คือตรงเนี้ยเดิมทีเขาจะปิดเต็มนะครับแต่ตอนนี้ เนื่องด้วย แรงดึงดูดของโลกหรืออะไรก็ตามเนี่ยมัน ล่วงลงไปขนาดนี้เป็นช่องว่างนะครับซึ่งช่องว่างนี้มันจะ ส่งผลให้ แน่นอนอะจิ้งจกเข้าได้นะครับมดเข้าได้อยู่แล้วนะครับ มันเข้ามาปุ๊บมันถ้ามันเข้ามานะครับมันก็จะมาทำให้จุดแถวๆเนี้ย เกิดการลัดวงจรนะครับ นะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เราต้องตรวจสอบนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะอุดนะอุด ไม่ให้มันมีอะไรเข้าไปได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้เจอกับตัวเองเหมือนกันนะครับก็คือในเรื่องของขั้วไฟนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีไฟ อันเนี้ยข้างบนเนี่ยคือไฟมาจาก จากเสาไฟเนาะ ส่วนข้างล่างเนี่ยคือไฟไป นะครับจะสั่งผ่านตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ไปที่ ตัว wall charge จ่ายไปที่ตัว wall charge ตัวนู้นนะครับ ทั้ง สี่ จุด สี่ จุดที่เป็นหางปลาเขาเรียกหางปลานะครับ ต้องตรวจสอบว่ามันคลายตัวหรือไม่ อันนี้เน้นเลยนะครับ วันแรกที่เขาติดตั้งเนี่ย ผมเชื่อมั่นเลยนะ ช่างไฟที่ไหนก็ตามอ่ะ เขาไม่ปล่อยให้มันหลวมโครกเครกแน่นอน ถูกไหม นะครับ แต่ สิ่งที่พวกเราหลายคนไม่รู้ ผมเองก็ไม่รู้นะครับ ว่าพอมันผ่านหลักปีไปแล้วเนี่ย ไอ้น็อตเหล่านี้มันคลายตัวได้ นะครับ มันจะคลายตัวได้เนื่องจากกระแสที่มันผ่าน สูงสูง หรือจะด้วยอะไรก็ตามนะครับ มันคลายตัวได้ แล้วพอมันคลายตัวมันจะเกิดการ สัมผัสที่ไม่แน่นนะครับ ก็คือเป็นจุดที่ทำให้เกิดการ spark ของกระแสไฟได้ มันจะเป็นอันตรายอย่างมาก ทำให้เกิดไฟลัดวงจรได้นะครับ ผมเนี่ย ว่าตรวจสอบอยู่บ่อยครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ยอมรับว่าไม่ได้เอาไขควงไปไปไปกวดนัดน็อตดูนะครับ ปรากฏว่าหลวมข้างบนทุกคนดูนะครับ หลวมข้างบน นะครับ หลวมข้างบนจน สีอ่ะมันเปลี่ยนไปมันมันเกือบจะไหม้นะทุกคนสังเกตนะครับ พอผมเอาไขควงมากวดเนี่ย เอ้าหลวมหลวมเยอะด้วย ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อฉะนั้นทุกคนต้องกวดน็อตตรงนี้ดูนะครับ อย่างน้อยก็เดือนละครั้งนะครับ วิธีการกวดก็ ระวังอย่าไปไปสัมผัสอีกขั้วหนึ่งแล้วก็ให้ระลึกว่าตรงนี้ไฟมามันมาตลอดนะครับ ฉะนั้นไขควงคุณต้องมีฉนวนนะ ฉนวนตั้งแต่ด้ามยันยันตรงตรง จุดไขเลยอะต้องเป็นฉนวนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขันขันเข้าไปให้มันตึงมือนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อยากฝากไว้นะครับหมั่นตรวจสอบทุกเดือนนะครับ เดิมทีผมแค่เอาเอานิ้วโยกโยกดูอย่างเงี้ย ปรากฏว่า ไอ้จุดตรงเนี้ยนิ้วโยกมันไม่ขยับนะครับ แต่พอเอาไขควงขันนะโอ้หลายเกลียวเลย อันนี้อันตรายมากๆนะครับ ฉะนั้นทุกคนต้องตรวจสอบนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการ ใช้และก็ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ นะครับ ตรงนี้จะมีไฟนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนตรงนี้มันไม่มีไฟเพราะเรายังไม่ได้จ่ายนะครับ ถ้าเราสับคัทเอาท์ลงเมื่อไหร่สับเบรกเกอร์ลงเมื่อไหร่จะมีไฟจ่ายมานะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็ซ่อมแล้วเรียบร้อยนะครับผมอุดเอากาวอุดละนะครับ จิ้งจก เข้าไปไม่ได้ละ นะครับ นะครับ ด้ามไขควงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะจะปลอดภัยนะครับ ก็คือ เห็นไอ้เหลืองๆไหมเนี่ย เหลืองๆเนี่ยผมเอามาหุ้มเองนะครับ ไม่ให้กระแสไฟเขาผ่านตรงนั้นมาได้นะครับ ด้ามก็ต้องเป็นพลาสติกนะครับ นะแล้วไขควงบางรุ่นเนี่ย ตรงด้ามเขาจะมีจุดตอกที่เป็นโลหะ อันนั้นอย่าใช้นะครับ อย่าใช้แบบที่มีจุดตอกที่เป็นโลหะตรงนี้นะครับ มันจะนำไฟฟ้ามาตรงมือเรานะครับ ให้เป็นพลาสติกหรือเป็นยางแบบนี้นะครับ แล้วก็หุ้มให้ ให้รอบนะครับ อย่างนี้ผมเอาท่อหดไฟท่อหดสายไฟมาหุ้มเองนะครับ เวลาตรวจสอบก็ขันเข้าไป ที่เกลียวน็อตนะครับ แล้วก็บิดดูให้มันตึงมือ อย่าให้มันหลวมเด็ดขาดนะครับ ย้ำว่าห้ามหลวม ห้ามเหลือเกลียวที่ขันได้เลยนะครับ เนี่ยตึงละ ตอนแรก เหลือหลายเกลียวเลยอ่ะ ผมตกใจเลยนะครับ นะครับ เช็คดูนะครับว่ามันเปื่อยลุ่ยนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะครับ ก็ฝากเป็นเคล็ดลับให้เพื่อนๆไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะครับ